ปวดหัวที่เห็นทำแต้มเยอะไม่ใช่ว่าเล่นเป็นไอ้ไม่สนใจทีมเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีใครมีลูกบอลเยอะบ้าง30ลูก สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปเกมอนที่มีชื่อว่าอามาโจนะสำหรับตอนนี้ผมได้ skin มาแล้วนะสำหรับคนที่อยากจะได้ skin ของอามาโจนะจะต้องขึ้น rank Ultra ให้ได้นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นอามาโจที่ใช้บัตรประกันจุดอ่อนสำหรับคุณสมบัติของบัตรประกันจุดอ่อนนะถ้าเกิดว่าโดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 3% เป็นระยะเวลาสั้นๆซึ่งมันสามารถทบกันสูงสุดได้4ครั้ง ก็จะเป็น 12% เลยนะ damage ที่เพิ่มมาจากการโดนโจมตี สำหรับตอนแรกเนี่ยอามาโจจะยังไม่ได้ skin นะจะต้อง level up ครั้งแรกเลเวล4ก็ยังไม่ได้ skin นะพอเลเวล6แล้วก็จะมี skin เอาไว้ใช้งานนะสไลด์เข้าไปแล้วก็หนืดโอ้โห2หนืดครับผม ผมจะตีอยู่ที่167นะสังเกตที่ stack ตอนนี้จะสูงสุดอยู่ที่4เรียบร้อยแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าตี เป็น187นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีครั้งที่3ด้วยนะมันก็จะแรงขึ้นใช่ไหมล่ะ187ปุ๊บอู้เป็น242นะ skill ไปจะอยู่ที่398 400กว่าถ้ามองไม่ผิดนะผมลืมเปลี่ยนเอาควันหนืดมาว่ะ โอ้ย โอ้ยจนสุดท้ายไฟทันเดอร์แม่งยังไม่มา สุดๆไปแล้วอียิปไห โคตรสุดๆอ่ะ ต้นเกมก็ทิ้งเลน map ก็ไม่มองอะไรกูถามจริงว่ามาเล่นทำไม บานะกูละปวดหัวแล้วก็ยืนนิ่งสู้ไม่ได้ก็ยืนนิ่งโอเคผมรู้แหละว่าความผิดมันไม่ใช่ของเขาหรอกที่เขาเล่นไม่เป็นน่ะความผิดนะผมโทษเลยโทษระบบจับคู่เกม มึงจับคู่อะไรของมึง คือแบบกู rank Master ไม่รู้กี่รอบแล้วแล้วกูโดนเหวี่ยงลงมา rank Veteran เอาคนเล่นไม่เป็นมาเจอกับคนเล่นเป็นไม่รู้กี่รอบไปกี่รอบ โอ้ยปวดหัวที่เห็นทำแต้มเยอะไม่ใช่ว่าเล่นเป็นไอ้ไม่สนใจทีมวิ่งไปยัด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 ไม่เอาอะไรเลยทีมอะปล่อยเลนแตกผมอยู่เลนกับมันเนี่ยเลนแตกบอกเลยโอเคมันเล่นไม่เป็นมันไม่ใช่ความผิดมันมันเล่นไปแค่75เกมมันอาจจะยังไม่รู้เว้ย ว่าทันเดอร์สำคัญโอเคกูเข้าใจ แล้วให้กูโทษใครอ่ะมันก็ต้องโทษระบบจับคู่เกมแล้วแหละเจอ rank Expert ได้ คือนี่จนเข้า season ที่3แล้วนะเว้ยผมเล่นไม่สนใจอะไรแล้วผมบอกเลยว่าผมหัวร้อนมากอะตอนเนี้ยคือจะบอกว่าทีมมันก็ต้องมีทั้งคนเก่งคนอ่อนโอเคผมเข้าใจคนเก่งคนอ่อนมันก็โอเคสมดุลแต่มึงเข้าใจไหมคนเล่นไม่เป็นกับคนเล่นอ่อนมันไม่เหมือนกันเอามาโจก่อนอามาโจจะตายแต่หมาจะรอดหรือเปล่าหมาจะรอดไหมหมาไม่รอดไอหมารอดนะแต่ว่าอามาโจไม่รอดนะแล้วผมกระโดด stun ผิดไปจังหวะนี้ เราขอโทษ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ หนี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 กาเบียส อะไรของชีวิตกูวะเนี่ยเลเวล9แล้วเว้ย กาเบียด9กับ11ไม่ไหวเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรของมึงอะอะไรของมึงฮะฮะมา เอามาดิ เด้2เลเวลแล้วยังไงวะ มีอยู่ในมูฟเว้ยวิ่งไปรัวๆจะรีบยอมไปไหน แมตช์ที่แล้วหนักกว่านี้อีกกูยังสู้เลย แมตช์นี้แค่นี้เอง ยอมง่ายจัง ไปหนีไปอาจจะตายไม่น่ารอดว่ะกบไล่อยู่ไม่รอดไม่รอดไม่รอดนะ15 วิน่าจะทันอยู่เปิดเร็วจริงๆว่ะผมไม่สนใจอะไรละผมจะรอแบบ สไลด์เข้าไปรัด อ้าว ไปเปิด slow สวย นะมาดิ2 รุม 1สู้สู้มัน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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชนะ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 เดี๋ยว slow ให้อ้าว ไม่เป็นไรสู้สู้สู้มัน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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โดนว่าแล้วเชียวต้องโดนอยู่ในมุฟตายไปเจ็บปวดแค่นี้ทำเป็นยอม สู้เว้ยแล้วยอมทำไมวะเนี่ยป้อมก็เท่ากัน หัวร้อนแน่เนี่ยยอมพร่ำเพื่อยอมไร้สาระเนี่ย มันเห็นผมแล้วอะแต่ว่าไปครับผม เอ้าใส่อมโตเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับสู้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 เรียบร้อยครับผมแล้ว slow ไปดิครับผม2 slow อะก็มาดิก็มาดิเก็บหมดอะจังหวะเนี้ย ได้อยู่เว้ยเก็บไป2ตัวรีบไปทำแต้มเลยนะจะทันอยู่ทัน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 4 วิ4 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 วิ3 วิ2 วิกว่ามันจะกระโดดมาอีกทันผมมีสกอร์ชิลมันต้องทันมันต้องทันไม่ทันกูก็จะหนีทันดิทันอยู่เว้ย สวยเว้ย ไปเว้ย ได้แต้มได้แต้มแต่ไม่รอดเอาอะไรเป็นรอดวะ กระโดดมาเพียบเลย แต่ว่าเป็นแผนล่อตีนเว้ยได้โลตอม ทุกอย่างเป็นแผนของผมหมดอะ เป็นไงหมากระโดดเข้าไป น้ำเสียงรอบนี้บอกเลยว่าโคตรเกรี้ยวกราด 71% เว้ย เต่ากำลังจะเกิดด้านล่างผมว่าไม่ทัน มาเลย7 วิเอา buff อะ ผมต้องเอา buff 4 วิ ทันไหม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 มันน่าจะเปิดเร็วอะมันมีกาเบียสอยู่ ผมว่ามันเปิดเร็วอ๋อมันไม่เปิดหรอรอคาบิกอนตายอยู่แล้วแทงมาตัวเดียว <laughs> แม่งมาโซนให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่เอาทันเดอร์ น่าสงสารเขาจริงๆเลย สู้แค่นี้เองแล้วกาเบียสไปด้านบน เละดิมึง ตัว damage ตัว damage แต่ไม่สนใจทีมทันหรือเปล่า อะ อะไรของมึงฮะ กระโดดหนีป่ะ กระโดดหนีป่ะ slow ไป เรียบร้อย100 แต้มเป็นของผม แต่ว่าไม่มีอยู่ใน move ไม่รู้ว่าจะกันอยู่หรือเปล่าแต่ว่ามีควัน slow อยู่นี่ดักหน้า มาไม่ทันละสิเรียบร้อยเก็บกระต่ายไปได้ละ78แต้มนะบอกเลยว่าคนอย่างผมนะใจมันสู้เว้ยต่อให้เกมจะเละผมก็สู้จ่าย damage ไป 76,000เนี่ย สำหรับรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นอามาโจสายกระโดดแล้วกันนะ เอ้าไม่ถึงนะสุดระยะพอดีอีก กระลอกแม่งจะไปทำแต้มหรือเปล่าเนี่ย นะ หนืดไปดิหนืดไปดิเฮ้ย อย่าปล่อยมัน เรียบร้อยครับผมเก็บกบไปได้นะเฮ้ยชึบแล้วก็กระโดดไปหนึ่งทีนะ เอาตัวอะไรดีล่ะปิกาจูช่วยด้วย สวย18ลูก ผมไม่น่าจะไปทำแต้มได้อะคือขาดแค่เลเวลเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวเท่านั้น จะเลเวล6แล้วเว้ย ปั๊บปั๊บแล้วก็ปิกาจูอย่าแย่งนะ ปิกาจูขอบคุณครับผม สำหรับรอบนี้จะเล่นเป็นสายกระซิกรายเลยกันนะแล้วก็รอบนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะวิ่งลงไปช่วยด้านล่างแล้วกันอารมณ์ดีต้องวิ่งไปช่วยเขาซะหน่อย เนอะหนืดไปดิไปไหนอะไปไหนอะ เป็นไงล่ะเจอหนืดเข้าไปทีเดียวโอ้โหทีเดียวไม่ได้ไปชึบ สวยครับผม30แต้มได้อยู่ กระโดดหนีป่ะ บานาขึ้นมาด้านบน เฮ้ยเดี๋ยว มากันทำไม4ตัว โอ้ย เอาได้เลนไหนก็ได้เว้ย เซลามาวะ ใจเย็นใจเย็น ตัดเบอร์รี่ก่อน ชึบ เอ้ย ได้อยู่เว้ย11แต้มทำไปเลย นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีใครมีลูกบอลเยอะบ้าง30ลูก มา 3แต้มผมได้อยู่ เฮ้ย ปิกาจู คือเมื่อกี้ ฐานมันเหลือ6ไงแล้วผมถือลูกบอลแค่3ถ้าผมทำแต้มเซลาก็จะทำได้อยู่ เจ้ากระลอก เจ้ากบ ปล่อย มันน่าจะเปิดอยู่ในมูฟอะเมื่อกี้ ไปไหนอะ โอ้โหอะไรของผมวะเนี่ยทำไมผมสไลด์ผิดไปหมดเลย มาแล้วจ้า โอ้โหแล้วมาไม่ทัน กระโดดไปดิ เซอร์ไนท์โดน slow ไปดิครับผมแต่ว่ามันได้ทำแต้มไปแล้วนะ อะไรอะเซอร์ไนท์ เก็บไป2ตัวเว้ย stun ไป1 stun ไป2ทีเดียวทีเดียวโอ้โหทีเดียวไม่ ถ้ามองคร่าวๆนี่ผมว่าเลเวลฝั่งเราเสียเปรียบนะยังไงจังหวะนี้รอมันกระโดดลงมาแล้วมันอยู่ใน move ยังไงดียังไงดี ตายไป แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้อยู่ใน move เว้ย เฮ้ยอย่าบ้าจี้จะ2 นาทีแล้วอย่าใช้อยู่ใน move อย่างนั้น เอาใช้กันเข้าไป <laughs> แต่ว่าผมมีอยู่ใน move อยู่เว้ย กระลอกแม่งปัญหา สักตัวหนึ่ง ตึง สโลไป กบเหรอ เอ้ย ได้เปล่าไม่ได้อะไรวะเนี่ย ตามนั้นก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม